ด่วน จับตาพายุโซนร้อนหยินซิ่ง มีแนวโน้มเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ รับมือสภาพอากาศแปรปรวนหลังเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ จากการประกาศการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา บริเวณตอนบนของประเทศ อุณหภูมิลดลงอยู่ในระดับต่ำกว่า ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส โดยมีอากาศเย็นสำหรับพื้นราบ บริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวให้ได้สัมผัส นอกจากนี้ยังพบสัญญาณการทวีกำลังแรงขึ้นของพายุดีเปรสชันกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อนที่ได้ชื่อว่าหยินซิ่ง ในมหาสมุทรแปซิฟิก เบื้องต้นจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางใด จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อบริเวณประเทศไทยของเราบ้าง แนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง เจ็ด วันข้างหน้า แต่ละภาคต้องเตรียมตัวรับมืออย่างไร ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการอัปเดตสถานการณ์พายุหมุนเขตร้อนบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลจีนใต้ โดยในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก มีพายุดีเปรสชันที่ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน มีชื่อว่าหยินซิง หมายถึงต้นไม้ท้องถิ่นในประเทศจีน สาธารณรัฐประชาชนจีน กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ คาดว่าจะเคลื่อนผ่านตอนบนของเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน แต่มาในช่วงที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงปกคลุมประเทศไทยตอนบน จึงยังคงไม่ส่งผลกระทบด้านใดต่อบริเวณประเทศไทยในขณะนี้ ยังคงต้องติดตาม เนื่องจากทิศทางการเคลื่อนตัวอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ จึงขอให้ทุกท่านดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้น พร้อมทั้งติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ส่วนการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาล่าสุด คือการประกาศการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ด้วย สาม เหตุปัจจัย หนึ่ง บริเวณประเทศไทยของเราเริ่มมีอากาศเย็นปกคลุมภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีอุณหภูมิน้อยกว่า ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส และขยายพื้นที่ครอบคลุมไปถึงบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออก สอง ลมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราในระดับความสูงต่ำกว่า สามพันห้าร้อย เมตร ได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ หรือลมตะวันออก ส่วนลมที่ระดับความสูงตั้งแต่ ห้าพัน เมตรขึ้นไป เปลี่ยนเป็นลมฝ่ายตะวันตก และ สาม การกระจายตัวของฝนลดลงอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บ้างบางพื้นที่ สำหรับบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นเมื่อกลับมาติดตามโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ในวันนี้ ประกอบกับประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับล่าสุด ถึงสถานการณ์สภาพอากาศ บริเวณประเทศไทยตอนบนที่มีความแปรปรวน ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่ง ซึ่งตามประกาศได้ชี้ถึงพื้นที่เสี่ยงภัยรับมือผลกระทบในช่วงวันที่ ห้าถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกระจายตัวในบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง เมื่อดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าร่องมรสุมได้พาดผ่านบริเวณภาคใต้ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ เคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุม ลงสู่ทะเลอันดามัน ในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบน ส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบน ได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ที่แผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ อีกทั้งเริ่มมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมา เคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบน ในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ในระดับบน พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน หลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าวยังคงส่งผลทำให้บริเวณตอนบนของประเทศมีอุณหภูมิลดลง โดยมีอากาศเย็นในช่วงเช้าสำหรับพื้นราบ บริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยจะมีลมแรงพัดปกคลุมทั้งบริเวณพื้นราบและยอดดอยยอดภูแม้ภาพรวมการกระจายตัวของฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนจะลดลงมาก แต่เนื่องจากกระแสลมที่พัดเสริมเติมความชื้นแทรกซึมเข้ามา จึงมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออกตามแนวชายฝั่ง จากหลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางด้านทิศตะวันออกและตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรระยะนี้คลื่นลมมีกำลังปานกลางขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายนเป็นต้นไปอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ในระดับบนพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน นอกจากนี้คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาจะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นจะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งกับมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือในขณะที่ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางประกอบกับลมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนอย่างต่อเนื่องทำให้บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าวส่งผลทำให้ลักษณะอากาศรายภาคในช่วงวันที่ หกถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งในช่วงวันที่ หกถึงแปด พฤศจิกายนอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จากแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง เจ็ด วันข้างหน้าจะเห็นได้ว่าคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลางตลอดช่วงขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนพ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนแม้อุณหภูมิโดยรวมจะค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ของบางวัน เรียกได้ว่าเป็นฝนปนหนาว และเป็นฝนที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวและตากผลผลิตทางการเกษตร จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามสถานการณ์สภาพอากาศ เตรียมตัวรับมือ ป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น และดูแลรักษาสุขภาพ สำหรับพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ ยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากตลอดช่วงโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยอันได้แก่บริเวณพื้นที่ราบลุ่ม ริมแม่น้ำสายหลักและลำน้ำสาขา พื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ส่วนพายุโซนร้อนหยินซิงบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกด้านทิศตะวันตก พ่อแม่พี่น้องทุกท่านยังคงต้องติดตามประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา และอัปเดตสถานการณ์อย่างต่อเนื่องหากพบการเปลี่ยนแปลงอย่างไร แอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดต แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบทันทีค่ะ เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ